สวัสดีค่ะพี่น้อง พ้อกับครัวแม่นุ้ย ทางช่องยายแหลมลำเพลิน Official คือเก่าเนาะค่ะเนาะ เมื่อนี้เสียดยังกิน แม่นุ้ยเสียดยังกินสิมาบอกมาอ่าให้พี่น้อง อันนี้ มาบอกพี่น้องว่าแม่นุ้ยเสียดยังกิน ปลานี่มื้อเช้าแม่นุ้ยไปใส่รอบกับอีพอมา ปลานี่ซื้อมายี่สิบบาทนะจ๊ะ ไข่มดแดงเนี่ยฝากยายปวง ไข่กระเป่งฝากยายปวงซื้อแต่ตลาดห้วยเม็กเมื่อวานหน่อไม้เจ้าของบวบนี่ก็ซื้อคุณยายมากับถั่ว แม่หนุ่ยว่าสิแกงพอได้สดน้ำแกง ใส่บวบแน่ใส่อ่าหน่อไม้แน่หน่อไม้สดบ่มีแม่หนุ่ยสิใส่เป็นหน่อไม้ถุงเนาะ ใส่บักบวบแน่หน่อไม้แน่ไข่มดแดงใส่เป่งแน่พอได้สดน้ำ พอหล่อเขาลง ปลานี่แม่หนุ่ยก็สิปิ้ง ตัวใหญ่นี่ก็สิเอียบไว้ทะหนึ่งเนาะ ตัวใหญ่สิไว้ทะหนึ่งตัวน้อยก็สิปิ้งกินข้าว หมกบวบก็สิบบาทถั่วก็สิบบาทเบอเรอบราพี่น้อง ผักปลอดสารพิษ หลังจากที่เฮา ลงทงลงทามาแล้วก็สิมาเฮ็ดแนวอยู่แนวกิน พ่อใหญ่ลี่จักไปทางใดบุ เพราะว่าหิวข้าวระวังไปหากินข้าวก็มั้งเพราะว่าพวกแม่หนุ่ยบ่อ่า บ่ค่อยกินข้าวเช้าเนาะข้าวเช้าก็สิมาประมาณสิบโมงสิบเอ็ดโมงพุ่นเราคงหิวเราคงสิไปหาอยู่หากินแล้วแม่หนุ่ยก็กำลังเสียบหม้อข้าวหัวแต่ขึ้นมาจากทงจากทา เฮ็ดซอยกันล่ะพี่น้องทางอีพอแล้วก็พุ่น ข้างหม้อ อืมข้างหม้อตำบักพริกใส่ นะลูกโดดก็มีเด้ล่ะพอพ่อ หันมาหน่อยสิ
ไม่เอาล่ะ
วันนี้จะทำอะไรเอาอย่ามากัดแขวกัดข้างใส่กัน อยู่กันสองเถาเมาะๆแม่ๆล่ะพี่น้องเอ้ย อืม กำลังมาซอยกันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพุ่น
โอ้ยมือคือดำแต่ว่า
น้ำในหม้อเด้อพอเราข้างหม้อบ่มีแม่นุ่ยบ่ได้หายานางมาเลยบ่ได้ใส่น้ำยานางเนาะพี่น้องแกงแกงน้ำใสนี่ล่ะ พ่อจะใส่ตะไคร้บ่
บ่ได้ใส่
แม่นุ่ยบ่ทันเฮ็ดหน่อไม้ให้เราอยู่พี่น้อง เดี๋ยวแม่นุ่ยเฮ็ดหน่อไม้จะข้าวก่อน ฝนก็ตก จื้นก็จื้น พ่อใหญ่ลีสีหุยก็จักไปทางใด เดี๋ยวเฮ็ดหน่อไม้จะข้าวก่อนพี่น้อง หม้อเราเดือดแล้วพี่น้อง
อ่าแซ่บ
ซิมเบิ่งพ่อแล้วก็เอาหน่อไม้มาลงหนูย่านมันเข้มเพราะว่าเป่งเจ้าเข้มอยู่แล้ว
ชิมชิมชิม
ซิมทับพี่ หอมแต่ปลาแดกแล้ว
ผักอูตีเด้
อยู่นี่ล่ะผักอีตูตุผักอีตีพุ่น ซิม จะได้เอาหน่อไม้ลง บ่ได้ใส่น้ำยานางเด้อพี่น้อง แกงง่ายๆขี้คร้านหา มันจืดมันแฉะ ไฟก็โอ้ยปานต้มสร้าง คนดังอีหลี
มันปานนั้น
อืม เข้มบ่พอ หึ
บ่บ่
ได้ที่แล้วบ่เอาหน่อไม้ลงเอา แม่หนุ่ยเตรียมหน่อไม้กับบวบไปแล้วเดี๋ยวลงพร้อมกันดิฮะ
ปลาบ่ได้ใส่บ่ ใส่หยังแน่ก่อน
ใส่จะหน่อไม้ก่อน บวกบวบอันต้มน้ำอย่าบักบวบลงแม่เอาหน่อไม้ลงก่อนบวกบวบใส่ทีหลัง
จักหน่อไม้เป็นตะกินบ่เป็นตะกิน
เป็นตะกินหนูซิมแล้ว แซ่บ
มือมีตัว
อืม เฮ็ดกินเองตัวเนาะ ใส่หน่อไม้ลงไปแล้ว ต้มหน่อไม้มันสุกจักหน่อยก่อนค่อยใส่บวบลงเอาเป่งลง นั่งตูลง คือจบเราได้ปิ้งปลาบัดนี้ ให้หน่อไม้สุกจักหน่อยก่อนพอ ทางนี้ก็ ปลาอบเกลือไว้แล้ว รอแต่เราแกงอันนั้นแล้ว
โอ้โอ้
แกงอันซัมมะปิแล้ว ค่อยสิปิ้งปลา นี่ นางเป่ง นางเป่งกับ นางไข่มดแดง เตรียมไว้แล้ว
ใส่ชูรสไป
ใส่แล้ว แกงสุกเฮาก็สิค่อยทิ่มนี่ลงกระโปงเลย
ใส่ละเด็กยัง
ผลเล็กยางอยู่เสาพุ่นค่ะ ปิ้งปลาข้าวฮ้อนๆพี่น้อง หม้อแกงพอดีไปพอ
พอดีเลย
หืม พอดีเลย
อืม
เอาละ เอาบวบลงซะ เอานั่งบวบลง บวบสุกก็ถิ่มมดแดงลงเลยพอ ถิ่มลงเลย เอา
ยังอีกวัน
ไปดีถึงสุกเด้อผู้ใดอีกอะ
ไม่ใช่หรอฮึ
จากบ้านใดบุบ้านน้องบอนแล้วมันไกลปานนี้
อ๋อคือที่เผาแต่เว้นเนี่ย
ออกป่า เอาเอาอันนี้มาค้นมึงจักโมง
โอ้ย ให้ไหม
แล้วเขาเฮ็ดหยังหรอก ถ้าพี่มาค้นมึง บัวเก่าโมงอ่ะบ่พอ
นี่ใส่หรอฮึ
ว้ายจักละ
อุ้ยฮะ เฮ็ดอีหยังวะ
พอเอามาลงเลยไปหยังอ่ะไข่มดแดงกับนางเป่ง อ่ะ
แตกเลย
ใส่อย่างละครึ่งเด้อพ่อ
คือบ่ใส่เบิดรถ
หืมย่านมันบ่แซ่บเสียดายของ แบ่งเอาอย่างละครึ่ง
ไม่เป็นครัวแล้วบ่นี่
ก็เกี่ยวครัวแล้วดิ นี่ใส่นางเป้งลงไป ใส่ไข่มดแดงลงไป เอานางเป้งอีกหน่อยนึงพ่อ นี่พี่น้องมันก็น่ากินแล้วตัวเนี่ย
อีหยังวะอีหยัง
แกงรวมมิตร บวบแน่หน่อไม้แน่นางเป้งไข่มดแดง กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วก็ได้ กับข้าวบ้านๆเฮานี่ล่ะ
มันมีหยัง พี่ออกปลาบ่แม่นออกแต่เช้าปาน
รอรอ รอให้มันสุกก็เอาผักอีตูใส่พี่น้อง
มื้อนี้วันหยังวันเจวันจันทร์
วันนี้วันพระ แปดค่ำ
เอ๊ะแปลกเว้ย มีหยังแปลกๆ
โอ้ยควรควร นี่ล่ะพี่น้อง แนวอยู่แนวกินมามากินข้าวพี่น้องแล้วล่ะบัดนี้มามา ฝีมือปิ้งปลาผู้
เอาปลาตัวนี้แม่มันมาจากไหนนี่
ผู้เฒ่าปิ้งปลา ปลาเผา อันนี้ไข่มดแดงอันนี้แกง
โอ้ยบ่เป็นตากินดอก
แกงรวมมิตร มากินข้าวนำกันพี่น้องมา ว่าสิตำบักทั่วคือสิว่าท่านดอกพี่น้อง พ่อใหญ่ทองลี เพิ่น
นายตำบักทั่วอยู่เด้
เอาของห่างมา เพิ่นมาของห่างมาเบิ่งของเพิ่นสิประมูลของเก่า
คือบ่ตำจะข้าวแน่
ห่างบ่บักเขือเทศบ่มี
ใส่บักขามแม่
อีพอแล้วกับพุ่นอุ่นปิ่งอึง อุ่นปิ่งอึง
กำลังสิกินข้าว
มันบ่เห็นเด้อพี่น้องมันดำ
บ้าง นาง เด็กน้อยบอกรถตู้หนึ่งว่าตาของห้างหลายไปเอาเลยเอาไปเบิ้ง จะไปเบิ้งสักคน ปากหลาย
กินข้าวไปพอลี่สวัสดีค่ะ
โอ้ยห้องท้องก็ขอบคุณว่าหั่น
กินข้าว ผู้ได้เฮ็ดข้าวปุ้น
อยู่หั่นน่ะเขาเจะเฮ็ดแต่หมู่บ้านไปพ่อก็เลยไปกินว่าหั่น
ปิ้งอะไร หมูที่ปิ้งอย่างนั้น
แซ่บบ่
อ๋อก็ได้ปลาสอยไปหานี่ที่ได้
คือดำแท้
แม่นแล้วนี่ล่ะแนวกินมามา
ฮะ
โอ้ย
กินข้าวถ้าบ่ทันกินนะ
มันสุกแล้วดำปี้ปัญหามึง
อุ่นซื่อ
เฮ้ยพ่อแหลม จะเอาด่างไปน้ำติ
ๆเออ
ก็ได้ปลาสอยงามไม่
พี่ดำหลายคน
เอาแว่นตาไปนำ
ฮะ
เอาแว่นตา
แว่นตา
โอ้ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตาโอ้ยแมงวันคือหลายแท้มื้อนี้
เฮ้ยมันเขาว่าตายแล้วหกสิบกว่าเลย
ใส่แว่นตา
เราว่าเราห้องท้องแล้วว่าซั่น
ห้องทองก็ขอบปุ่นแล้วสิไปอันนั้นแม่สิไปอันเอารถหุ้นใดไปเข้าศูนย์เนี่ยมันนี่ไหม บอสโอ้เอิ้น
ไอ้แล้วจะเฝ้าอยู่นี่ปะ
ฮะ
เฝ้าอยู่นี่ประจำปะระยะนี้
อยู่นี่ละอยู่นี่ละ
บ่มีงาน บ่อยู่นี่ประจำปะ
อยู่
แค่บริการแค่ในการเนาะ
บ่แทนแล้ว
บ่แทนแล้ว
อยู่นี่ละ
อยู่ไผอยู่มัน
ดูแลตัวผู้สมภพทรัพย์แค่ในการเนาะ
อยู่ไผอยู่มันบ่อยู่บ่แทนกัน
เนี่ยว่าจะเอาเงินให้กันบ่มีเอาเงินให้แหลมเลย
เออ
เดี๋ยวบ่ยากดอกว่าจะมีคน บ่แทน
มามากินข้าวพี่น้อง
เราก็เป็นผู้อาวุโสอยู่
มาแม่พ่อมามา
ครับครับครับ ไปกินเขาอิ่มแล้ววันนอนกำลังสูบยาป้าป้ามา
ไข่มดแดงนี่ได้มาแต่หึงนี่
เมื่อวานนี่เด้
เด็กน้อยกับเธอยุ่นนั่นก็มีเลยเลย
เอากินแม่
กินแล้วเหลือแต่อาทิตย์นี้ละ กินแล้วข่อยนอนสูบยากับเด็กน้อย
ผู้ใดก้อยไข่มดแดง
หนูนี่แหละ แต่ว่าเป่งเป่งมันเข้มแต่เมื่อวานเนี่ย
บอดว่า
หลายนี่ก็มันเอง
จะมาถามได้อย่างเนาะ
เราหวย
ทางพุ่น
มีสองคนเท่านี้สิผู้ใด
ในทอแม่หนุ่ยกับ มื้อเช้า ได้เบี้ยพริกเบี้ยบักเขือมาปลูก ว่าจะไปหาถือซื้อถั่วฝักยาวมากอะ
นี่
เอาสิปิ้งให้มันใหม่มันก็ใหม่เด้อ
นี่
พอเราปลูกตะไคร้ไว้
อึ้ง
อุ่น
อุ่นไหนใหม่บ่แห้งหรอก
ถึงมันสีดำมันบ่ได้ไหม
ว่าข่อยไป
เอาพี่น้อง
ปิดประตูเข้าไปกันมือ หากลับมาค่ำหาฝนตก
สำหรับคลิปนี้
พี่รอดเห็นเจ้านั่นน่ะ
เอาไว้ซ้ำในสักเกินคลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่มากินข้าวนำกันพี่น้อง
เอาจังว่ากันนะพอเด้อสิ
ขอบคุณสำหรับการ
ครับครับบ่ยากหรอก
มื้อใดผมมาไปเข้ามา
ติดตาม
เขาอยู่ไข่ผู้นั้นละเงิน
อยู่ดีมีแห้งเด้อพี่น้องเอ้ยแคล้วคลาดปลอดภัยจากโรค
หัวหน้ามันหมดแล้วของเพิ่นเนาะ
ไอ้มันบ่อยู่ให้ไอ้แหลมตัวพ่อใหญ่แหลมตัวบักโจบ่อยู่
ผีบาผีบอในสำหรับคลิปนี้สำบายดีค่ะ